สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้แม่น้อยจะเฮ็ดอีหยัง วันนี้แม่ไหย่น้อยสิลาบปลาดุกนะคะ ผักไปตะกินกับเนาะ อันนี้เป็นบะเขือเหลืองค่ะ มะเขือเหลือง แล้วแม่น้อยก็คั้นน้ำบักนาวนะคะ ให้มันกรอบนะคะ ส่วนนี้ก็คือผักที่เตรียมไว้ลาบเนาะ ข้าวเหนียวก็กำลังนึ่งค่ะ เฮารอปลาดุก ปลาดุกแม่น้อยได้คลุกเกลือ แล้วเอาเข้าไปย่างนะคะ ปลาดุกคลุกเกลือย่างก่อน แล้วก็เตรียมเครื่องลาบไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวรอปลาดุกเสร็จ เฮาจั่งสิได้ลาบเด้อจ้าเด้อ จ้า แม่น้อยใส่น้ำมันในหม้อไว้แล้วนะคะ จะทอดพริกแห้งก่อน ลาบปลาดุกกับสูตรของไผของมันเด้อจ้า สูตรใครสูตรมัน สูตรของฉันก็แบบนี้ ทอดพริกแห้งก่อนนะคะ ปลาดุกก็สุกแล้ว เดี๋ยวเราจะแกะปลาดุกมาผัดนะคะ เนี่ย ทอดพริกแห้งก่อน เอาละจ้ะ พริกแห้งได้ที่แล้วเนาะ ปิดไฟจ้ะ เอาพริกแห้งขึ้น ใส่พริกป่นลงไป ผัดให้ได้สีสันสวยงาม ใส่เท่าที่เราจะกินได้เด้อค่ะ ใครกินเผ็ดได้ก็ใส่เท่าที่ตัวเองกินได้นะจ๊ะ โอเค ยกออก แกะปลาดุกกันก่อนแป๊บหนึ่งจ้า มาดูปลาดุก ปลาดุก แม่น้อยอบสองตัว แต่จะลาบตัวเดียวนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะเยอะ เดี๋ยวลาบตัวเดียวก็พอ ตัวใหญ่เนาะ เดี๋ยวแกะปลาดุกแป๊บหนึ่งจ้ะ เอาละจ้ะ ปลาดุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลาดุกตัวหนึ่งค่ะ ได้เยอะแยะเลย แกะเอาก้างออกนะคะ บางคนบ่กินหนังก็เอาหนังออก แม่น้อยกินหนังปลาดุกนะคะ บางคนไม่กินหนังปลาดุกเลย เอาที่เรามักได้ค่ะเด้อ เอาตามที่เราชอบ เดี๋ยวปรับกล้องอีกนิดนึงเนาะ โอเค เปิดไฟค่ะ เราจะผัดปลาดุกจักหน่อยนะคะ ให้มันหอม บางคนจะสับ บางคนบ่สับนะคะ สำหรับแม่น้อยบ่สับนะคะ แกะออกมาเป็นชิ้นๆ แบบนี้เลยค่ะ ใส่ผงชูรสลงไป ใส่รสดีนิดนึงค่ะ ใส่น้ำปลานิดหน่อยนะคะ โอเค ผัดให้หอมสักนิดนึงแล้วเราก็จะไปบีบมะนาวใส่ผักก็จบนะคะ ใส่ข้าวคั่ว รอให้มันหอมๆร้อนๆสักครู่นะคะ เนี่ยแม่น้อยว่าเอาก้างออกเบิดแล้วยังเหลืออยู่พี่น้องเห็นไหม แม่น้อยว่าใส่น้ำนะคะแม่น้อยจะกินลาบแบบแห้งค่ะ คนที่อยากจะให้มีน้ำขลุกขลิกก็ใส่น้ำได้นะจ๊ะ เอาละจ้ะหอมแล้วจ้ะ ชิมก่อนนะคะ ความเค็มเขาพอยัง น้ำปลาอีกนิดหน่อย ขยับหม้อออกนะจ๊ะ หอมมาก เดี๋ยวพักไว้มันเย็นจักหน่อยมันหน่อยสิใส่บักนาวเลยอย่ามันขมค่ะ พักให้ปลาดุกเย็นสักครู่หนึ่งนะคะ คนให้มันเย็นจักหน่อยหนึ่งค่ะ ถ้าเขาใส่ผักลงไปตอนนี้ผักมันจะ สุกนะคะ เอาละจ้ะบีบมะนาวจ้ะ แม่น้อยกินเปรี้ยวนะคะ เผ็ดเปรี้ยวเค็ม แซ่บแท้แน่นอน ใส่มะนาวลงไปแล้วก็ชิมอีกรอบนึงค่ะเพื่อความชัวร์ เพิ่มเผ็ดอีกนิดหน่อย รับรองอร่อยชัวร์ ใส่ผักลงไปจ้า ที่ยับออกว่ามันยังได้ค่ะมันฮ้อน เพราะว่ากระทะยังฮ้อนอยู่ ใบบักกูดหอมแดงต้นหอมนะคะ ใส่ลงไป นี่เลย เรียบร้อย คาร่น เห็นบ่ปลาดุกตัวหนึ่งได้บักเยอะแยะตะแปะเลยจ้า คารนคารน ทีเด็ดของแม่ไหย่น้อยอยู่ตรงนี้จ้ะ แม่น้อยจะใส่บักเขือเหลืองลงไปนำนะคะ ใครที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะจ๊ะ อันนี้มะเขือเหลืองแช่น้ำมะนาว เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ ตักใส่จานนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่น้อยจะตักใส่จานให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ว่าจะแซ่บแค่ใดเด้อจ้ะเด้อ ลืมไปว่าต้องใส่ข้าวคั่วนะคะ <laughs> ลืมไปตัวพี่น้อง ใส่หมดไปเลย เรามีห่อใหม่อยู่ ข้าวคั่วนี่ก็สะดวกสบายค่ะ ข้าวคั่วตราไร่ทิพย์ บ่ต้องมานั่งตำให้มันวุ่นวายนะจ๊ะ โอ้โห พี่น้องเอ้ย มันน่าอร่อยจริงๆ ใส่จานแล้วจ้ะ ทนไม่ไหวแล้วจ้า ตักใส่จานแล้ว แต่ว่าอยากแซ่บ โรยหอมเจียวลงไปอีกนิด ลาบปลาดุกสูตรแม่ไหย่น้อย เลิศเลอประเสริฐบ่ มาเบิ่งใกล้ๆ มาเบิ่งใกล้ๆ จ้ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยจ้ะ สำหรับลาบปลาดุกของแม่ไหย่น้อย เป็นตาแซ่บไหมคะ ปลาดุกตัวเดียว เฮ็ดขายนี่ได้กำไรเวอร์เวิร์นเด้นี่พี่น้อง สูตรนี้ยังบ่มีไผเฮ็ดแม่นบ่ ลองเฮ็ดตามแม่น้อยเบิ่งเด้อค่ะ รับรองว่าแซ่บอีหลี แซ่บจริงๆ นี่ มาดูใกล้ๆ กันสิ น่ากินไหม โอ้ ตาแซ่บบ่คะ ตาแซ่บบ่ ปาทิโธ อะไรจะน่าอร่อยขนาดนี้พี่น้องเอ้ย อ่ะ ดูแล้วยั่วๆ ก็ลองไปทำดูนะคะ ทำกินตาม รับรองว่าแซ่บชัวร์ไม่มั่วนิ่มแล้วจ้ะเด้อ เอาละค่ะ แม่น้อยจะไปกินแล้วนะคะ รักนะ จุ๊บๆ